เมล็ดพันธุ์มหัศจรรย์ของลิลลี่ ในสวนสวยหลังบ้านมีเด็กหญิงตัวน้อยชื่อ ลิลลี่ ผู้รักต้นไม้ เป็นชีวิตจิตใจ แต่เธอเป็นเด็กหญิงใจร้อนที่อยากเห็นดอกไม้บานสะพรั่งในชั่วข้ามคืน ทำไมเจ้าต้นไม้น้อยถึงโตช้าจังเลยนะ เธอมักจะถอนหายใจกับต้นกล้าเล็กๆของเธอ คืนหนึ่ง ขณะที่ลิลลี่กำลังมองดูดาวอยู่บนท้องฟ้า นกฮูกเฒ่าผู้รอบรู้ก็บินลงมาเกาะที่กิ่งไม้ใกล้ๆ ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังกลุ้มใจเรื่องอะไร นกฮูกพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก ข้ามีบางอย่างจะให้เจ้า นกฮูกเฒ่าใช้จะงอยปากของมันคาบเมล็ดพันธุ์เล็กๆสีน้ำตาลและธรรมดาธรรมดาส่งให้ลิลลี่ นี่คือเมล็ดพันธุ์มหัศจรรย์ มันกล่าว ความมหัศจรรย์ของมันจะปรากฏก็ต่อเมื่อเจ้าดูแลมันด้วยความรักและความอดทนเท่านั้น ลิลลี่ตื่นเต้นมาก เธอเลือกมุมที่ดีที่สุดในสวนบรรจงฝังเมล็ดพันธุ์ลงในดินรดน้ำอย่างดี และเฝ้ารออย่างมีความหวัง ฉันจะดูแลเธออย่างดีที่สุดเลยนะ เจ้าเมล็ดพันธุ์น้อย วันแล้ววันเล่าผ่านไป แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลิลลี่เริ่มรู้สึกท้อใจ บางทีนกฮูกอาจจะหลอกเรา เธอคิดอย่างเศร้าๆ ขณะมองไปยังแปลงดอกไม้อื่นๆ ที่กำลังบานสะพรั่งอย่างสวยงาม ขณะที่เธอกำลังจะหมดหวังคำพูดของนกฮูกเฒ่า ก็แว่วเข้ามาในความคิด ความรักและความอดทน ลิลลี่สูดหายใจลึก ไม่ได้การฉันต้องพยายามอีกครั้ง เธอตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ ลิลลี่เริ่มดูแลเมล็ดพันธุ์ด้วยหัวใจ เธอรดน้ำทุกวัน พูดคุยกับมันร้องเพลงให้มันฟัง และแล้วเช้าวันหนึ่งปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ยอดอ่อนเล็กๆสีเขียวสด ได้แทงยอดขึ้นมาจากพื้นดิน ลิลลี่ดีใจจนแทบจะเต้นระบำ ยอดอ่อนนั้นเติบโตอย่างช้าๆ แต่มั่นคงจนกลายเป็นต้นไม้ที่งดงาม และแปลกไปอย่างที่ลิลลี่ไม่เคยเห็นมาก่อน ใบของมันเป็นประกายระยิบระยับราวกับอัญมณี และกิ่งก้านของมันก็โค้งงงอย่างอ่อนช้อยสวยงาม ในที่สุดต้นไม้ก็ออกผลเป็นผลไม้รูปดาวดวงเล็กๆ ที่ส่องแสงสีทองอร่ามราวกับดวงดาวบนท้องฟ้า ลิลลี่ค่อยๆเอื้อมมือไปเด็ดผลไม้นั้นมาหนึ่งผล มันให้ความรู้สึกอบอุ่นในมือของเธอ ลิลลี่ได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่า เธอเข้าใจแล้วว่าความมหัศจรรย์ที่แท้จริงไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือความอดทนการเอาใจใส่และความรักที่เธอได้มอบให้กับเมล็ดพันธุ์เล็กๆ จนเติบโตขึ้นมาอย่างงดงาม